สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผมกลับมาเด๋อกันก่อนเกมกับผมเช่นเคยนะครับผม ก็ นัดนี้นะครับเราไปเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเปิดศึกแดงเดือดในวันที่ยี่สิบสามครับวันอังคารนะครับเวลาตีสองก็คืนวันจันทร์นะครับผม ก่อนเกมนะครับเราไปพูดถึงสถิติทั้งหมดของทั้งสองทีมที่เจอมานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยพบกันหกสิบนัดนะครับแมนยูเนี่ยชนะไปได้ยี่สิบแปดนัดเสมอไปสิบสี่ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปได้แค่สิบแปดนัดเท่านั้นนะครับ ส่วนสิบเกมหลังสุดที่พบกันในพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับและเสมอไปถึงสี่เกมส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปได้ถึงห้าเกมและยิงไปได้ถึงยี่สิบประตูครับ เก้าประตูในยี่สิบลูกนั้นนะครับผม เก้าลูกนั้นเป็นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมซึ่งทำได้มากที่สุดนะครับเก้าประตูเทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดเลยนะครับผม ก็สถิติใดๆก็ยกทิ้งไปนะครับไม่ต้องพูดถึงเรามาพูดถึงปัจจุบันกันเดียวครับก็สองนัดแรกของทั้งสองทีมนะครับ ยังฟอร์มเด๋อทั้งคู่นะครับยังหาชัยชนะไม่ได้กันทั้งคู่นะครับยัง ถือว่า ฟอร์มยังอั้นครับยังฝืดกันอยู่ครับ พูดถึงผู้ตัดสินนะครับผมในนัดนี้นะครับก็ไมเคิลลิเวอร์พูลนะครับผมได้รับหน้าที่ตัดสินในเกมนี้นะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับผมก็อาการแย่พอสมควรครับสิบคนที่หายไปในศึกแดงเดือดนะครับผมก็ ดาร์วินนูนเยสครับล่าสุดโดนแบนไปหนึ่งคนบวกกับอีกเก้าคนที่เจ็บนะครับผม ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะครับการกลับมาของฟิมิโน่นะครับผมก็ กลับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ ไปพูดถึงเจ้าบ้านแมนยูกันบ้างนะครับผมก็ตอนนี้ก็ปัญหารุมเร้านะครับผมมีปัญหาภายในอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วก็มีถึงการเรื่องประท้วงนะครับผม ส่วนตัวผู้เล่นนะครับผมเห็นว่าข่าวล่าสุดอาจจะมีการ drop กัปตันเขานะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับเป็นวาลาลงมาคู่กับ กองหลังปากแจ๋วของเขานะครับผมมาติเนสนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะคู่นี้ว่าทำผลงานเป็นไงบ้าง ส่วนการมาของคาเซมิโร่ครับผมผมว่าดีมากครับเป็น เป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับแมนยูนะครับเป็นกองหลังที่ดุดันผมชอบคนหนึ่งเหมือนกันครับ เขามาเนี่ยผมทำให้รู้สึกว่าผมนึกถึงฮาเวียร์แมชเชราโน่นะครับผมสไตล์การเล่นเขา ค่อนข้างดุดันคล้ายกันครับผม ส่วนแมนยูนะครับผมว่าเกมนี้เขามารอ สวนอย่างเดียวแน่นอนครับเขาน่าจะมาซื้อเกมรับใส่เราครับผมส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยครับถ้าบุกขึ้นไปเนี่ยแล้วจบได้เนี่ยผมว่าเรามีลุ้นครับนัดนี้ ก็มาทายผลสกอร์กันเล่นๆนะครับผมนัดนี้ผมคิดว่า ลิเวอร์พูลในฟอร์มเนี่ยดูแล้วอาจจะดีกว่าแมนยูพอสมควรครับก็ อาจจะเฉือนชนะได้หนึ่งลูกหรือว่าถ้าเอาสนุกๆเลยก็ เฉือนกันไปสัก สองหนึ่งแล้วกันผมเอาสนุกๆก็ไว้เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ